วันนี้นะคะเราก็มาคำชะโนดนะคะ วันที่สิบเดือนหนึ่ง มกรา สองห้าหกแปดนะสิเนาะ วันนี้เราก็มาเย็นแล้วจะทันไหม จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ เราไป ธุระมานะคะทุกคนก็เลย เพิ่งมาถึงคำชะโนดนะ ไม่ได้มานานมาก ร้านก็ยังเปิดอยู่ โอ้อากาศเย็นเลยอะ ตอนนี้คืออากาศกำลังอยู่ช่วงหน้าหนาวนะคะ ปิดสี่โมงครึ่ง
ไม่จบเลย
นี่นะคะทุกคน คนเขาก็กำลังออกแล้ว เราเพิ่งกำลังเข้า อากาศเย็นมาก
วิ่งเข้าไหม
บรรยากาศ ที่ คุ้นเคยนะคะ ที่เคยมา แล้วก็กลิ่น <laughs> จะได้กลิ่นด้วย แล้วก็ช่วงนี้ก็คืออากาศเริ่มหนาวมาก ตอนนี้คนก็กำลังเยอะอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะเดื่อยักษ์ บรรยากาศแบบว่าเย็นมาก เพราะว่า น่าจะยี่สิบกว่าองศานะคะทุกคน โอ้ตอนนี้คือแบบ ยี่สิบห้าองศานะคะเพื่อนๆ อากาศก็เลยแบบเย็นเลยอะ ค่อนข้างจะเย็นนิดนึง แล้วก็ลมแรงมาก แบบบรรยากาศนี่คือ เป็นความสลัวสลัวหน่อยแบบ เย็น
เย็นๆไหม
ๆธรรมชาติเลย เรามาแบบหน้าหนาว น้ำไม่มีเลยเห็นปะ
น้ำไม่มี
น้ำแห้งเลย ตอนนั้นที่เรามาหน้าฝนคือแบบน้ำแบบเกือบท่วมอ่ะ
ปกติน้ำจะขึ้นมา
ใช่ น้ำเนี่ยโหแทบถึงตรงเนี้ย แต่ก็ไม่ถึงหรอก เพราะว่าเขาแบบวัดระดับมาแล้ว
เฮ้ย แวะเหรอ
อืม
ดูในดูโอ้ใหญ่ขึ้นนะ จากที่เราไม่ได้มานานอะใหญ่
อ๋อ
น้ำไงน้ำแช่น้ำ
ขึ้น อ๋อ
อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ
บรรยากาศดีมาก <laughs> บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน แล้วก็แบบเย็นสุดๆ
ดีไหม
บรรยากาศ นี่นะคะก็จะมี ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่นะข้างหน้า ก่อนหน้าเรานิดหนึ่ง แต่ข้างหลังนี้ไม่แน่ใจ เหมือนไม่มีแล้ว
อือฮึ
นี่ คำชะโนดยามเย็นอีกแล้วเหรอวันนี้ มีโอกาสได้มาช่วงเย็น อีกครั้งแล้ว
ดูต้นคาเฟ่ ทะเบียนเหรอทะเบียน
นี่ถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราไม่เจอสัตว์อะไรเลย ตอนนั้นเราเจอแบบ เยอะมาก จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะ
อืม
โซนนี้แหละดูแบบลมพัดไม่ถึง เหมือนเงียบๆอ่ะ ของฝากกันจะแบบนี้ไม่มีใครตามเรามาเลย เพราะว่าเขาจะปิดประตูแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะถึงแล้ว บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ระวังโทรศัพท์ลบ
น่าจะส่องนะ กลัวฟุต
มองไกลๆได้
มาให้มา
นะ
อะไร
ตรงนี้ก็ได้นี่ก็ได้ นี่แหละไหลๆดี อืม อ๋อ ตักหน่อย พรมพรมพรมหัวพรมหัว
อืม สาธุ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะทุกคน อันนี้มีบายสีด้วย ค่ะเราก็กลับแล้วนะคะทุกคน
นี่สายสิญจน์ยาวๆเออปีใหม่
ใช่ใช่เขาน่าจะทำพิธีไป นี่นะคะเราเจอกระรอกแล้ว
อืม
เป็นตัวนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยช่วงนี้วันที่สิบมกรานะ ปีสองห้าหกแปด นะคะ ออกมาข้างนอกตรงนี้ก็คือแบบ มีความอุ่นๆร้อนๆแล้วเพื่อนๆแต่เข้าไปข้างในเมื่อกี้คือแบบต้นไม้เยอะอะก็เลยแบบว่า จะเย็นๆหน่อย นี่ออกมาแล้วห้าโมงพอดี ร้านก็ยังเปิดอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเราจะพาไปดูร้านบวงสรวง
ข้างใน
นี่คันที่สอง ก็มีเครื่องราง
Nasipha มีสีอา
ต่างๆขายด้วย ค่ะร้านเขาก็แบบเริ่มปิดแล้ว ก็ยังมีบางร้านยังเปิดอยู่ เขาก็เก็บแล้วนะเพื่อนๆ
ถามได้นะคะ
อืม นี่ไงแม่ มี
อาจจะถูกกว่านี้นะคะ อันนี้เส้นละร้อยค่ะ อันนี้หินค่ะ
อ๋อ
แถวเนาะเขาก็มีร้านอาหารด้วยนะเพื่อน ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถ โอ้ นี่ทางไปศาล ศาลเก่าตรงนี้ โอ้โหตรงนี้บรรยากาศดีนะเนี่ย นี่เรากลับ กลับแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะแบบว่า แบบไม่ค่อยมีคนแล้วล่ะเขาก็ปิดปิดกันหมดละ เขาก็ยังมีร้านที่เขาเปิดช่วงเย็นนะร้านอาหารต่างๆ นี่โห บรรยากาศดีมากอากาศเย็น นี่กลับละเพื่อนๆ นี่คนหายหมดเลย บายบาย